เตรียมตัวให้พร้อม สามสิบหก เมืองใกล้ชายฝั่ง กำลังจะจมอยู่ใต้น้ำ กรุงเทพคือหนึ่งในนั้น สามสิบหก เมืองใกล้ชายฝั่งกำลังจะจมอยู่ใต้น้ำ สองร้อยยี่สิบหก ล้านคน กำลังตกอยู่ในอันตราย ด้วยปัญหาด้านสภาพแวดล้อม ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นในทุกปี บางเมืองที่ติดอยู่แถบชายฝั่ง พยายามป้องกันด้วยการสร้างกำแพง เพื่อไม่ให้เกิดน้ำท่วม ล่าสุดของผลกระทบจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น น้ำทะเลขึ้นสูง มีโอกาสที่เมืองใกล้ชายฝั่ง จะโดนน้ำท่วมสูงมากถึง สามสิบ ฟุต คาดมีผู้คนกว่า สองร้อยยี่สิบหก ล้านคนใน สามสิบหก เมือง กำลังตกอยู่ในอันตราย สามสิบหก เมืองจะโดนน้ำท่วมทันที ถ้าระดับน้ำทะเลขึ้นสูงเพียง ห้า ฟุต เมืองที่ตกในอันตรายมีตั้งแต่ อัมสเตอร์ดัม นิวยอร์กซิตี้ กรุงเทพมหานคร และเวนิส ภูมิอากาศของเวนิสทำให้เกิดความเสี่ยงสูง เมื่อระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น ตัวเมืองอยู่เหนือระดับน้ำทะเล สามจุดสอง ฟุต คาดว่าระดับน้ำทะเลจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร ภายในช่วงสิ้นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งถือว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลทั่วโลกกันไว้ในปี สองพันหนึ่งร้อย มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไมอามี่เป็นอีกเมืองที่มีความเสี่ยง โดยอยู่เหนือน้ำทะเลเพียง เจ็ด ฟุตเท่านั้น โดยเฉพาะหากไมอามี่ที่โดนปัญหาน้ำท่วมมาโดยตลอดณปัจจุบัน ตัวเมืองได้ดำเนินมาตรการหลายอย่าง เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น เช่นติดตั้งเครื่องสูบน้ำ ยกพื้นถนนให้สูงขึ้น และฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำ ทางรัฐฟลอริดายังลงทุนเพิ่มอีก สี่พัน ล้านดอลลาร์ เพื่อป้องกันความเสียหายเพิ่มเติม ณ ตอนนี้พูดได้อย่างเดียวว่า ตัวเมืองกำลังแข่งกับเวลาที่เมืองจะจมอยู่ใต้น้ำ นิวยอร์กมีความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมบ่อยขึ้น และยิ่งรุนแรงขึ้นทุกปี และในปีที่ผ่านมา ตัวเมืองต้องโดนภาวะน้ำท่วมฉับพลันเป็นครั้งแรก ตัวเมืองอยู่เหนือระดับน้ำทะเล เพียง สามสิบสอง ฟุต และคาดการณ์ว่าน้ำทะเลจะเพิ่มสูงขึ้น อีก เจ็ดถึงยี่สิบเก้า นิ้ว ภายในปี สองพันห้าสิบ และเพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าวนั้น นิวยอร์กได้เริ่มโปรเจกต์หนึ่ง เพื่อปกป้องชาวเมืองจากปัญหาดังกล่าวแล้ว จาการ์ตากำลังสร้างกำแพง เพื่อปกป้องกระแสน้ำทะเล ที่กำลังเพิ่มระดับสูงขึ้น และล่าสุดไม่นานมานี้ นาฬิกาวันสิ้นโลก ยังถูกปรับไว้อยู่ที่ หนึ่งร้อย วินาที ก่อนถึงหายนะ ทางด้านกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ ด้านปรมาณู ยังคงปรับให้เข็มนาฬิกาวันสิ้นโลก อยู่ที่ หนึ่งร้อย วินาทีถึงเที่ยงคืน เพื่อสื่อว่าหายนะโลกกำลังใกล้เข้ามา ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ฆ่าชีวิตชาวโลกกว่า ห้าจุดหก ล้านศพ กลุ่มนักวิทยาศาสตร์จากองค์กร จดหมายข่าวนักวิทยาศาสตร์ด้านปรมาณู ซึ่งมีสำนักงานอยู่ในกรุงวอชิงตันดีซี ได้ประกาศว่า เข็มทอง Doomsday Clock หรือนาฬิกาวันสิ้นโลก ยังคงอยู่ที่ หนึ่งร้อย วินาทีเท่านั้น ก็จะถึงเวลาเที่ยงคืน หรือไม่ถึง สอง นาทีเท่านั้น เพื่อเป็นการสื่อว่า ขณะนี้โลกยังตกอยู่ในความเสี่ยง และเข้าใกล้ช่วงเวลาหายนะ ท่ามกลางการเกิดวิกฤต ด้านสาธารณสุข จากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ฆ่าชีวิตไปเกือบ ห้าจุดหก ล้านศพ และมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสอง ล้านราย เข็มนาฬิกาวันสิ้นโลกถูกปรับอยู่ที่ตำแหน่ง หนึ่งร้อย วินาที ก่อนถึงเวลาเที่ยงคืนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอย่างไรก็ตาม ท่ามกลางสถานการณ์เข้าใกล้หายนะ แต่โลกยังเต็มไปด้วยความหวัง ว่าจะสามารถพลิกฟื้นกลับคืนมาได้อีกครั้ง ทั้งนี้แต่ละปี นักวิทยาศาสตร์จะวิเคราะห์ความเสี่ยงต่างๆของโลกใบนี้ แล้วประกาศตัวเลขผ่านเข็มนาฬิกาวันสิ้นโลก ซึ่งเป็นการบอกเวลาเชิงสัญลักษณ์ บ่งชี้สถานการณ์โลกว่ากำลังเข้าใกล้หายนะมากน้อยเพียงใด โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เข็มนาฬิกาวันสิ้นโลก หยุดที่ หนึ่งร้อย วินาที ถึงเที่ยงคืนเช่นกัน แจ้งข่าวสารการชำระโลก เตรียมตัวให้พร้อมมันกำลังมา อากาศของโลกในวันนี้ ถ้าใครออกมาสัมผัส จะรู้ถึงความร้อนที่ผิดปกติ และก็แสบผิวมากๆ บนชั้นบรรยากาศโลก เต็มไปด้วยพอลูชัน ขยะมลพิษ และเต็มไปด้วยขยะพลังงาน หากโลกตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ตลอดไป โลกเราจะมีสภาพเป็นเช่นไร สารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงนักสู้ เพื่อการรู้แจ้ง โลกยังไม่ถึงการแตกดับ เหตุการณ์ใดๆที่จะเกิดขึ้นข้างหน้านี้ มันจากหนักเป็นเบาได้เสมอ ทางนี้ขึ้นอยู่กับการกระทำทางจิตสำนึกของตัวมนุษย์ทุกคน โอกาสที่จะแตกดับจริงๆ มีเพียงช่องทางเดียว คือดวงอาทิตย์ของระบบสุริยะนี้เกิดการเย็นตัวลง เพราะสิ้นพลังอำนาจในตนเอง จงอย่าเชื่อคำพยากรณ์ใดๆ ในเรื่องโลกแตกกันเสียอีก เพราะหากโลกแตกดับเข้าจริงๆ มันจะก่อให้เกิดการเสียสมดุลของระบบสุริยะนี้ จึงฝากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับมนุษย์โลกแล้ว ดาวเคราะห์โลกยังมีความเหมาะสมได้อีกยาวนาน เกินกว่าจะไปกล่าวถึงกันในขณะนี้ ซึ่งการดำเนินการเทคนิค มันจะเป็นแค่เพียงก่อให้เกิดสภาวะวิกฤต ทางธรรมชาติที่รุนแรงบนพื้นที่ ที่ได้ถูกกำหนดเป้าหมายเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเท่านั้น เมื่อการกระทำทั้งหมดเสร็จสิ้นลง ทุกสรรพสิ่งในระบบโลกที่เหลืออยู่ จะได้รับโอกาสให้เคลื่อนไหลได้ต่อไป มันเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงดาวเคราะห์โลกกับมวลมนุษย์ จากยุคพลังงานไปสู่ยุคพลังงานใหม่ จงระวังสติแตก แม้โลกจะสร้างความสมดุลใหม่ ด้วยกระบวนการทางเทคนิคที่รุนแรง เข้มข้นจากพลังงานของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ อันจะทำให้กายภาพของโลกเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ที่สุดยิ่งกว่าครั้งใดในอดีต แต่มันก็กระทำด้วยความรัก ข่าวทุกชิ้นที่ถ่ายทอดมายังโลกมนุษย์ ผ่านเข้ามาในระบบเอกภพ ผ่านจิตจักรวาลจำนวนมากมาย จนมาถึงมนุษย์ที่กำลังอ่านข่าวสารอยู่นี้ จึงเป็นตัวแทนของความรักจากจักรวาลโดยแท้จริง การกระทำความดีงามนั้น ด้วยกระบวนการทางจิตสำนึกของมนุษย์แต่ละคน ที่กระทำต่อกันและกัน และผ่านดาวเคราะห์โลกบนพิกัดถิ่นอาศัย ดำรงอยู่ ในเส้นทางของนักรบ แสงสว่างได้อย่างท่องแท้ และถูกต้อง ด้วยความปลดปล่อยพลังงานความรักด้านบวก สู่สนามพลังงานจักรวาลโลกออกมามากได้เท่าใด การกระทำทางเทคนิคในครั้งนี้ ในรูปภัยพิบัติที่ลดความรุนแรงได้ตามสัดส่วน พลังงานด้านบวกที่สร้างขึ้นนั้นเสมอ การสื่อสารเป็นความรู้ใหม่มาให้กับมนุษย์โลกใบนี้ เพื่อช่วยให้มนุษย์เกิดสติทางวิญญาณด้วยการหันมากระทำความดี รู้จักรักกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะได้ช่วยเหลือตนเองและเพื่อนมนุษย์ของตน ให้หลุดพ้นไปจากเคราะห์ภัยที่รุนแรง ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นตามที่จักรวาลกำหนดเป้าหมายนั้นไว้ให้จงได้ เนื่องจากการชำระโลกครั้งสำคัญนี้ จักรวาลเป็นผู้ลงมือกระทำ โดยไม่ได้วางแผนการล่วงหน้าใดๆ ผู้รู้ต่างๆบนโลกที่ยังเป็นมนุษย์ และนักพยากรณ์ตาทิพย์ ในอดีต ผู้อ่านโลกได้จึงไม่มีใครล่วงรู้มาก่อนแน่นอน นอกจากผู้เข้าถึงพลังอำนาจการหยั่งรู้ จนสร้างความสัมพันธ์กับจิตจักรวาล รูปธรรมใดรูปธรรมหนึ่ง จึงจะยืนยันความจริง ที่เป็นความรู้ใหม่ดังกล่าวนี้ได้ ไม่มีสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นบนโลก ในช่วงหลายปีที่เหลืออยู่นี้ ที่จักรวาลไม่รู้เลย เพราะผู้รู้ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเสมอ จงอย่ามัวคิดสงสัยอยู่เลย แต่เหตุที่ไม่ระบุเจาะจง ให้รู้อย่างชัดเจนถึงวันเวลาสถานที่ ที่มันจะเกิดให้รู้ล่วงหน้าก่อนก็เพราะว่า มันคือความเหมาะสมสำหรับมนุษย์ทุกคนต่างหากเล่า เพราะมันคือบทเรียนสำคัญสำหรับมนุษย์ทุก มันคือบทเรียนแห่งความกลัวตายนั่นเอง การกลัวตายของมนุษย์ ไม่ว่ากลัวตัวเองต้องตาย พ่อแม่บุตรหลานจนแม้ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนร่วมโลกต้องตาย อารมณ์รู้สึกชนิดนี้มันจะช่วยให้มนุษย์ มอบความรักให้แก่ผู้อื่น ผ่านความเมตตาเวทนาสงสาร และการกลัวตาย ที่ต่างจะมอบให้กันและกัน โดยมีภัยร้ายแรงบนโลกนี้เป็นเงื่อนไข จะต้องรู้จักรักคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องของตน ดุจสายเลือดเดียวกัน แทนการกดขี่เหยียบย่ำ กระทำไม่ถูกต้องต่อกัน การเอารัดเอาเปรียบเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ฆ่าฟันกันทำศึกสงครามกัน มีความเห็นแก่ตัวสุดๆอย่างที่ผ่านมาจนมนุษย์โลก ไม่อาจสร้างความเป็นหนึ่งเดียวกันได้เลย พิสูจน์ได้อย่างไรว่าจริงดังที่กล่าวมา สิ่งที่จะพิสูจน์เรื่องการเปลี่ยนแปลง ของแนวแกนแม่เหล็กโลกที่มันจะเบี่ยงเบนไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือสามองศาได้เป็นอย่างดีมีดังนี้ ข้อหนึ่ง ให้ทำเครื่องหมายตามแนวทิศเหนือใต้ ของเข็มทิศไว้บนลานดินหรือลานหิน โดยเลือกบริเวณที่ห่างจากอุปกรณ์ไฟฟ้า ที่สามารถสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ที่เป็นไฟฟ้าเทียมได้ให้ไกลๆคอยตรวจวัดองศาของทิศเหนือ แล้วบันทึกการเปลี่ยนแปลงไว้บนบันหิน หรือลานดินไปเรื่อยๆเดือนละครั้ง มนุษย์จะสังเกตพบความจริงของข่าวสารความรู้ใหม่นี้ได้ด้วยตนเองว่า ยิ่งนานวัน ทิศเหนือมันได้เบี่ยงเบนไปจากแนวเดิม ไปทางขวามือตนเองทีละน้อย ข้อสอง ตรวจสอบข่าวทางโลกที่ผ่านมาก็ได้ว่า แนวทิศเหนือของเข็มทิศแม่เหล็ก ซึ่งพาดผ่านประเทศแคนาดานั้น มันได้เกิดเบี่ยงเบนไปหรือไม่ หรือย้ายไปไกลถึงสิบสี่กิโลเมตร จากพิกัดตำแหน่งเดิมขณะนี้อาจมากกว่านั้นแล้ว และข้อที่สามให้ติดตามข่าวสารทั่วโลก ข่าวสารแปลกๆที่มนุษย์ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันดังนี้ ปลาวาฬเกยตื้นตายคราวละจำนวนมากๆผิดปกติ ฝูงปลาหมึกยักษ์แมงกระพรุนยักษ์จากทะเลลึกปรากฏตัวในมหาสมุทรและทะเล บริเวณที่เป็นแหล่งสมบูรณ์แต่เดิมฝูงปลาหายไปหมด การอพยพย้ายถิ่นของปลา ฝูงนกเร็วกว่ารอบปีที่ผ่านมา และกองทัพกาดำพากันอพยพเข้าสู่เมืองใหญ่ เหมือนผู้คาบข่าวสารแจ้ง ให้รู้ตามสัญชาตญาณของนกทั้งๆที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเลย ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนี้เพราะสัตว์จำนวนนี้ภายในสมองของมัน ล้วนมีกลไกชนิดหนึ่ง สิ่งนั้นก็คือเส้นใยเกลียวแม่เหล็กดิจิตอล คือกลไกชิ้นนี้ทำให้สัตว์เหล่านั้นสามารถกำหนดรับรู้และสัมผัสทิศทางที่ถูกต้อง ด้วยการมีปฏิกิริยาสัมพันธ์กับแนวแกนแม่เหล็กเหนือใต้นั่นเอง ทุกสิ่งได้เกิดขึ้นเป็นจริงตามที่กล่าวมา มหันตภัยธรรมชาติจากการสั่นสะเทือนโลกในการยกระดับคลื่นความถี่สนามแม่เหล็กโลกนั้น คลื่นอากาศร้อน คลื่นอากาศเย็น คลื่นยักษ์จากทะเล และพายุรุนแรง เป็นมหันตภัยเบื้องต้น ที่มนุษย์บางทวีปจะต้องเผชิญ โรคระบาด โรคร้ายชนิดใหม่ และแผ่นดินไหว เป็นมหันตภัยระยะที่สอง ของมนุษย์ที่ต้องเผชิญ ระหว่างการเปลี่ยนแปลงนี้ จิตสำนึกอันต่ำทรามของชนชั้นผู้นำ และประชาชนผู้ไกลศาสนาในสังคม จะแผ่พลังงานลบ ด้วยการกระทำที่เลวทรามต่ำช้า ไร้อย่างอายบนผืนแผ่นดินนั้น จนเกิดความไม่สงบสุขของสังคม เป็นอุปสรรค ในการดำเนินชีวิตของคนดีโดยทั่วไป มหันตภัยทั้งสามประการ จะก่อตัวพร้อมกันรุนแรง ในความคิดของมนุษย์ พร้อมทั้งการระเบิดของภูเขาไฟ ใหม่และเก่า มนุษย์จะเผชิญหน้ากับการรุกราน ของรูปธรรมมนุษย์ต่างดาวอื่นๆ จนหวาดผวาแม้ว่ามนุษย์ ที่มีพลังงานด้านลบ จะทำอะไรมนุษย์โลกไม่ได้ก็ตาม เศรษฐกิจโลกทั้งหมดจะพังทลายลง เพราะจิตสำนึกที่ผิดพลาดของชนชั้นผู้นำกระทำขึ้น โลกต้องเขียนแผนที่ใหม่ เพราะพื้นแผ่นดินลดลง โลกจะมีท้องฟ้าใหม่ เพราะทิศเหนือจะเบี่ยงเบนไปจากเดิม ไม่เกินสามองศา เกาะบางเกาะจะจมหายไปในทะเล ขณะที่เกาะบางเกาะจะโผล่ขึ้นมาแทน และทวีปที่รุ่งเรืองด้วยเทคโนโลยี จะถูกแบ่งเป็นสองซีก ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นตามจริงแล้ว คงเหลือไว้แต่ข้อสุดท้าย และประเด็นที่สำคัญเกือบทุกเหตุการณ์สอดคล้องกับพุทธธรรมนาย